คุณผู้ชม ตอนนี้มีศึก ปราสาทอาณาจักรสีเขียว vs สีแดงกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ครั้งนี้สงครามก่อนเออสงครามนี้จะไม่มีบอสเกิดขึ้นนะครับเป็นแต่ว่าเป็นด่านอีกนะ ผมจะให้เป็นด่านสักด่านสักสามด่านนะอันนี้คือด่านแรกนะครับซึ่งของมันไม่ธรรมดาด้วยนะบอสแรกจัดการไปแล้วนะครับ แต่โอ้แต่นี่คือสนามรบของทั้งสองนะครับนี่อาณาจักรเขียวอาณาจักรสีเขียวสีเขียวคือแตงโมนะครับ และอาณาจักรสีแดงสีแดงเป็นแอปเปิลนะครับ ถ้าผลถ้าผลไม้ใครแตกก่อนชนะนะครับท่านผู้ชมหมายถึงหมายถึงถ้าผลไม้ใครแตกแพ้นั่นแหละเหมือนกับว่า เหมือนกับเกมไอ้คนต่อสู้นั่นแหละเออคนต่อสู้ที่กลาง มัน แต่ว่ามันจะ ให้เราไปต่อสู้รูปปั้นเนาะเออจัดการรูปปั้นพอรูปปั้นแตกนั้นเราก็ชนะ ซึ่งผลไม้ใครแตกก็คือ ถ้าแอปเปิ้ลแตกเดือสีเขียวชนะเลยแต่ถ้า แตงโมแตกสีแดงชนะโอเคนะฮะ โอเคตอนนี้ผมต้อง จัดการ พวกมันนะอ่าฮะ ใส่ตัวอะไรไปดี อ่ะผมคิดเอาละเอาใส่ไปสักสามตัว ตัวแรกเป็นหอกเอาหอก เว้ย อืม มือ มือไหนก็ได้มา มือนี่เออได้ ได้อยู่มา จับหอกต้อง สโล ต้องสโล แล้วก็ต้องจับหอกเพื่อดึงมันไป เพื่อขี้เกียจดึงหัวไม่ แล้วทำการสปีดเพื่อให้มันยืนขึ้น ยืนดิ อ๋อสโลก่อน ยืนซะ ปึ๊บนี่โอเค ต่อไปดาบแล้วกันนะท่านผู้ชม เฮ้ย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 อย่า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  มันก็คิดว่ามันดับอยู่มันก็คิดว่ามันค้างอยู่ จิบดาบโอเค แล้วก็ดึงคนมา ทีนี้บอกทีนี้บอก พออย่าโดนอย่าโดนมนุษย์อย่าโดนมนุษย์โอเค ต่อไปคนพวกนี้เอ่อคนอีกคนนึงนะบอกว่า ไอ้พวกนี้โง่จังเลยเดี๋ยวก็โดนแตกเอ่อเดี๋ยวก็แตกเพราะไอ้เครื่องนั้นได้หรอกในต้องเป็นแบบฉัน ไอ้ใส่เกราะนะ แล้วก็คูณสอง แล้วก็คูณสาม แตกไม่รู้ แต่ใส่เกราะเยอะๆแน่นอนว่าไม่มีทางตายเอ้ยอันนี้ใส่ไปแล้ว นี่ต้องใส่นี่ด้วย นี่ นี่ อย่าลืมนี่ไอ้ยะใช่ไหมกับเนื้อเขาคิดว่าตาย อุตส่าห์ใส่เออ หมวกไม่ต้องแล้วมั้งหมวกใส่ละอันเนี้ยหมวกกันน็อก ไหน เป็นไงมีเกราะไหม อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเออ ใส่เข้าไปเอาตาย พวกนี้สอนให้รู้ว่าอย่าใส่เยอะ อย่าใส่เยอะเดี๋ยวตายเอ้า ไอชุดนี้มันแบ่งครึ่งได้เลยหรือวะ ชิบหายละ อ๋อ ได้ นี่เอาไว้เพียงแค่นี้พอนะใส่แค่นี้พอ อ่ามันต้องใช้กรอบไม่งั้นมันจะได้ไม่โดนปั่นไงเล่าโง่เอ้ย ส่วนทีมสีแดง ละสร้างล่วงหน้าไว้ละ <coughs> ก็จะเป็นผู้ฉลาดทั้งนั้นเลยนะไอ้ตัวนี้มันใช้ปืนนะมันจะได้ไม่ต้องเดินไกลอ่าเบิร์นใช้ปืนแต่ตัวนี้ใช้ระเบิดนะแต่ตัวนี้บอกว่าไอ้พวกนี้มันโง่จริงๆเลยใช้รถก็ดีละเอ้ย ใช้รถนะอ่า แน่นอน การขับรถที่ดีต้องรัดเข็มมาต้องรัดเข็มขัดนิรภัยใช่ไหมท่านผู้ชม ก็รัดไปเลย เข็มขัดนิรภัยเป็นเอ ไอ้เนี่ย Frozen ไคซี่ไคตี้เมืองหิมะเต็มไปด้วยความเออเต็มเต็มไปความหนาว ทำไมไม่เต็มไปด้วยเออ ทำมาเต็มไปความหนาว อืมมันต้องจากเชื่อกันอ่ะ อ่าฮะ จึ๊บ จึ๊บเข็มขัดลายเข็มขัดเลยเพื่อกันตก อ่าฮะ ฉันใส่เข็มขัดแล้ว <laughs> ไม่ติดแขนด้วย ไม่ติดแขนอะไรดีแล้วนะผู้ชมเดี๋ยวมันยื่นมือไปกดข้างบนไม่ได้โอเค มาเริ่มกันเลย ทีมสีเขียวทีมแรกนะครับท่านผู้ชม จะจะเหมือนจะจะทำการวิ่งไป แต่รอก่อนติงแจ้งติงแจ้งติงแจ้งติงติงแจ้งติงติงแจ้งติงแจ้งติงแจ้งติงติงแจ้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 งติงติงแจ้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 งติงติงแจ้งแจ้งไม่ทันเนอะ หัวขาดเลยเออ เบื่อ เออ ตาย ไม่ยังไม่ตาย เข็มนิรภัยปุ๊บเอา จิ้มไม่ได้เฉย ไป เข็มนิรภัย มา รอ ตึงแจ้งตึงแจ้งตึงแจ้งตึงตึงแจ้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 งตึงตึงแจ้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 งตึงตึงแจ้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 งตึงตึงว้าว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 มา ฮึบเดินไปเลยว้าว รับกูด้วย ว้าตาย ฉันยังไม่ตายเกือปลิวแล้ว I agree I am fine ไม่ใช่ละ ฉันจะพอจะร้อย เว้ยมันจะไปที่ผลไม้มันจะไปที่ผลไม้มันจะไปที่ผลไม้เดี๋ยวบอกนะคนแรกมาแล้วตายเออมาแล้วจัดการเลย ฮึบ อุ้ย ไอ้ยาไม่โดนครับอ้าวแค่เอาอาวุธหลุดจากมือแล้วครับผู้ชม ปืบปืบปืบการเด็นครับท่านผู้ชมไม่สามารถหยิบ จะไม่สามารถทำลายผลไม้ได้แต่อาวุธครับอาวุธท่านผู้ชมอาวุธ อาวุธ ความหวังหมู่บ้านคืออาวุธ เติบ ในที่สุดสีเขียวก็ชนะการแข่งขันอย่างง่ายดาย สีแดงบอกไม่ยอมนะท่านผู้ชม เพราะว่าสีแดงออกมาเป็นกองทัพแบบนี้สามคนเองนะสีเขียวก็สามคนนะท่านผู้ชมอย่าอย่าว่าสีแดงเลย ก็ต้องสู้สุดขีด อย่างเต็มที่ครับท่านผู้ชมเพื่ออ่าเพื่อให้พวกเออรูปปั้นพวกนั้นแตกครับ ตูบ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  ปืบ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 หนักกว่าเดิม มา ยิงก่อน เดี๋ยวนี้ เป็นไงบ้าง โอ้ มึงจะฆ่ากูหรือมึงจะฆ่าเขียว <laughs> มันมันจะฆ่าเถาเออมันจะฆ่าเถาหรือมันจะฆ่าเขียว ผมไม่แน่ใจ แต่ตัวนี้ยอมเสี่ยงไปแล้วครับ ยัวยัวยัว ยัว เฮ้ยเจ้า เขาลงอย่างนุ่มนวลแบะเบียงเลือดออกได้ เออ ตอนนี้แหละเขาใช้จังหวะนี้ในการกระโดด ผ่านเสา แล้วก็พุ่งลงไปที่รถใช่หรือไม่ รถเต็มเต็มครับ บึบ ตีหนึ่งแล้วก็หล่นลงพื้นแกลกเต็มเต็มครับ อ้า เออขอนอนด้วยเพื่อนเบื่อ ได้เลยเพื่อนขอนอนนอนด้วยกัน <laughs> โอเค ไอ้ตัวนี้ตายเนี่ยตายแล้วโอเค มา ผมใช้เข็มฉีดยาในการฉีดตัวนี้นะฮะเพราะว่าตัวนี้มันใส่เกราะฮะ มันใส่เกราะนะมันไม่มีทางตายหรอกพึบ เกราะก็แข็งเกินใส่แข็งทำไมวะเนี่ย อีเกราะป้า เออตรงคอตรงคอมันยังมีคอมันยังมีรูตรงคออยู่อีกเออตรงตรงตูดด้วยนะ ตรงตูดจะมีรูเออเออเออเหือ ตึ๊บจิ้ม จิ้มได้ไหมนะ อ่ารู้ละนี่ ตึงม้วน แล้วก็ โอ้โหโอ้โหโหยายา จุ๊บอ้าว ติ่งเจ้งติ่งเจ้งติ่งเจ้งติ่งติ่งเจ้งติ่งเจ้ง เจ้งติ่งเจ้งติ่งเจ้งติ่งเจ้ง อ้าวผมรู้แล้วผมรู้แล้ว อึ๊บ ไอ้ยาเต็มเต็มละ การรักษาเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม ไอ้ตัวนี้มันออกลูกหรือยัง เออออกลูกได้แล้วมา ทะโล นั่นมันกำลังจะล้มอีกใช่ไหมน่ะ ไม่รู้ว่าแต่เสียงหันนั่นไงว่าละ ต้องมีอะไรอ่ะชัวร์ แต่เขากระโดดตีลังกาไปแล้วครับตีลังกา ชุบชุบชุบข้ามศพเพื่อนครับท่านผู้ชมวุบ จุ๊บโดดแล้วแล้วก็ทำการฮุกเข่าแล้วก็โดดอีกครั้งนึงครับ จืดจืดจืดแล้วเขาตีลังตีลังกาเพื่อที่จะกระโดดสองครั้งมาในเกมครับเมียวแล้วก็เอาขาดึงก็พุ่งลงไปครับ ตอนนี้กำลังลงไปหาเจ้าปืนครับ เขาอ้าขาสุดแรงเพื่อที่จะเตะ เตะไม่ทันเขาลงไปกระโจนเต็มๆก็ใช้เข่าในการตืบตูด ตืบตูดและ ตืบตูดจนตูดเขาออกเลือด อ่ะ จนเขาต้องร้องโวยวาย ตูดกู จะ โอเคโอเค เขาทำการชักปืนยิงเขาเต็มแรงที่หัว เคยสั่งให้เยอะไว้แปลว่าเออแต่ก็กลับไปโดนตูดก็แทนครับ แต่ไม่เขายิงอย่างแรง แต่ก็ไม่โดนสักนัดเดียวเพราะมันทะลุไปหาคนนั้น และเขาก็ ก่อนที่เขาจะตายเขาก็ได้ ปล่อยและโยนลงไป ใส่เปื้อนเต็มๆและใส่ตัวของเราด้วย ไม่ เขาเห็นดังกล่าวเขารีบออกฮึบ โดดออกไปแล้ว บึ๊บปล่อยให้เขาโดนยิงเออโดนเออโดนระเบิดคนเดียว <coughs> เขาได้ใช้พลังจิตในการทำให้ตัวนี้ไปอยู่ที่ระเบิดด้วย โอ้โหช่างเก่งจริงๆ อาเฮียอาเฮีย แล้วก็ทำการบึ๊บเต็มๆครับท่านผู้ชมอุ้ยอุ้ยตกด้วย ตัวที่อยู่ในรถทนไม่ไหว ดังกล่าวเขา วีในจัดการลูกน้องในจัดการคนของฉันหมดเลยเพื่อฉันทั้งนั้น ตายซะฮึดเปิดไฟก่อน เปิดไฟรถก่อน เพื่อความสว่างในภายภายนอก นี่ ไป คันโยกผิดด้าน นี่ นี่ รถ ไม่ไป ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง อ๋อยังไปอยู่ เพิ่มความแรงยังไงเดีย อืม มีวิธีเดียวแล้วล่ะเพื่อนนี่ นี่ไม่ใช่เครื่องธรรมดาแต่มันสามารถทำให้ ทำให้ความเร็วรถของนายไปได้เร็วเฉียวชวดฉลวด ฉลูดเหมือนกับเสียวตูดไปเลยนะเพื่อน แต่นายใช้นายจะติดใจและใช้ได้ทุกรถเลยแน่นอนในแข่งใช้เวลาวิเดียวในการเข้าเส้นชัยแน่นอน <laughs> ไม่ใช่หรอกอันนี้มันก็เกินไป เขาได้เชื่อมต่อสายเข้ากับเครื่องด้วย แล้วก็ทำการ ใช้งาน เบลอ ไป เดี๋ยวนี้กูบังคับเองดีกว่ามา ตอนนี้ผมบังคับ ลืมไป มือยังเป็นสายอยู่ ไป มือ สโล ชึบ เขาได้พุ่งรถไป อ้าวมองบังคับไม่ได้ละ ผมบังคับไม่ได้ โอ้โห รถหนักจริง เดี๋ยวนะ โอ้ อันนี้ใช่ไหม ใช่ไหม อ่าใช่มันเป็นข้อเอามันเป็นภาษานี่นี่เอง มา เปิดเครื่องดู โอ้ยโอ้ยมันเริ่มไปมันเริ่มไปแล้วมันเริ่มไปแล้วท่านผู้ชม ก็คิดอยู่ ฮึบปึ๊บปึ๊บ กี่ในตายแน่ ฮึบ ชิบอ่ะ แล้วมันติดแขนนู้ มันเป็นแขนนี่ไงต้องไว้อยู่อึ๊บ เปิด ฉันบอกเปิด เออตอนนี้มันไป ไม่ไม่ไม่ยังไม่ก็ยัง ไม่ควรไปแบบนี้แล้วรถมันจะคว่ำอ่ะเปิดไฟด้วยเพื่อความสว่างภายนอกอือ แขนกูหักเงือก เงือกเงือกเงือก เดี๋ยวไปกันเดี๋ยวไปกัน โอ้ยใบ แล้วก็ตรงการเปิด เปิด เย้ ใช่นี่แหละอย่างที่คิดกันไว้แต่การติดปืนไม่ใช่อย่างที่เราคิดเออไม่ใช่อย่างที่เราคุยกันมานี่นะ รถติดปืนใช่ไหมละไปแล้วครับ บินไปแล้วครับโอ้อยากกับเกมหมูครับ อยากกับเกมหมูสร้างรถแล้วก็เดินไปทั่ว ตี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 โอ้โหโห รถรถรถจะรอดหรือไม่ปึ๊บ รถพังแน่นอนแบบนี้ ผมจะเห็นความมันเต็ม มาถึงไม่นี่เต็มเต็มบลูกไม่รอดครับรถไม่รอดแล้ว slow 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 แบบนี้ต้อง slow รถไปเป็นยังไงบ้าง ไปสบายแล้วครับพี่โอ้โหรถ รถกู โอ้ my god ตึบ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  โอ้โหโอ้โหรถกู รถกูแล้วคนอยู่ไหนเนี่ย คนอยู่ไหนท่านผู้ชม ใช่นี่แหละเกมหมูจริงเออชัดๆเจ๋วๆเลย <coughs> โอ้ my god จี เอ็ม ไม่ใช่ โอ้ my god G พอ เฮ้ย โอ้ my god G ได้ยินมา นี่คือเหลือเราคนเดียวใช่ไหมเนี่ย เย้ ตื้อตื้อตื้อ ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ยืนเฉยๆดูคนอื่นก็พอละ นี่คือการต่อสู้ที่ดีที่สุด ตอนนี้คนคนสีแดงคนเออคนนั้นก็หายวับไปตลอดกาล โอ้ไม่เจอเนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บรถรถตุ๊บตุ๊บตุ๊บตับแบลบแบนแบนแบน ซื้อก่อนซื้อก่อน ผมว่ามันแตกละเอียดไปในรถแล้วอ่ะ <coughs> ว่ามันน่าจะละเอียดไปในรถแหละ โอเคเริ่มมาที่ตรงนี้นะทุกผู้ชม เย้เราชนะ ตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ ลบไปหมดลบไปหมดลบไปหมด เป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ครับก็ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับเออ นี่ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย วันนี้มาทำความรู้จักกับห้าคนนะครับอันนี้ชื่อแตงโมนะครับเออแตงโมไปเลยแตงโมไปนอน ชื่อฟักทองครับฟักทองก็ไปไปนอน ข้าวโพดครับข้าวโพดก็ไปนอน เออแอปเปิลครับแอปเปิลก็ไปนอน และสุดท้ายองุ่นครับองุ่นก็ไปนอนไป อ้าวแตงโมไปไปนอน สาม สองหนึ่งตื้อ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 เบื่อเบื่อเบื่อ มาหาศพแตงโมกันนะครับท่านผู้ชม นี่ก็คือศพแตงโมครับท่านผู้ชมดูสภาพเบลอ โอ้โหโอ้โหมันไม่น่าเกินที่มึงเลย อันนี้คือศพของโอ้โหศพของแอปเปิลโอ้โหแอปเปิลไม่น่าเลยแอปเปิล อันนี้ศพองุ่นครับ องุ่นตาแดงเชียว โอ้โหน่าสงสารแตงโมโอ้ยไม่ใช่แอปองุ่น องุ่นไปแล้วครับท่านผู้ชมองุ่น ส่วนอันนี้คือของใครไม่รู้ตายซะ ตาย ตายเออแตกไปแล้วครับหัว อันนี้ก็คือข้าวโพดครับมันยังคงเออคงข้าวโพดแล้วเนี่ยอืม แตงโมพบ คงเอออ่ะอะไรคงพบเออคงพบแล้ว องุ่นพบ แอปเปิลพบ แต่ฟักทองไม่เจอ ฟักทองไปไหน นี่ฟักทอง ใช่นี่ไงเหมือนมีเหลือแต่ขาแล้ว เหลือแต่ขาแล้วครับท่านผู้ชมฟักทองเอาไปหนึ่งฟักทองอ๋อนี่ไงมันอยู่ที่จุดเริ่มต้นครับท่านผู้ชม โอ้ my god ดูซากดิครับ แต่ว่า อันที่เราควัดไปเมื่อกี้นี่มันน่าจะเป็นขององุ่นเอ่อฟักทองนะครับท่านผู้ชม ฟักทองไม่เหลือเลย แม่งโอ้ยจริง เชื่อ ของคือคำหยาบทั้งสองเลยปะ มาเอาใหม่ ทีนี้เราวันนี้ดีกว่าอึ๊บ นี่เออ ง่ายกว่าปึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ ผมคือ The Flash ครับสามารถอยู่เวลาได้ มาเริ่มสองสามสองหนึ่งตื้อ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  แตกแตกแตก ปึ๊บ ว้าวโหอาโหโหมันเหมือนแอนิเมชันยึดมาครับด้วย แต่ว่าในนี้มัน มาดูศพกันนะครับโอ้โหเหลือครึ่งหนึ่ง แตงโมเจอเลยครับท่านผู้ชมแตงโมเหลือครึ่งหนึ่งครับ ฟักทองอีกแล้วเหรอฟักทองขาดครึ่งอีกอ่าขาดขาดเป็นซิกๆอีกแล้ว อันนี้คือของแอปเปิลครับอืม เหลือแค่คงกับองุ่นครับอ่านี่ไงองุ่นหัว นี่หัวองุ่นตรงนี้ครับ โอ้แล้วเลือดขององุ่น นี่ครับตัวมัน เล่นไหน ตัวนะโหอ๋อนี่ไงส่วนของกุ้งนะเหลือแค่นี้นะครับท่านผู้ชม เหลือแค่นี้ฮะ นี่ สองชิ้นนี้นะครับเป็นสองชิ้น ใช่ไหมวะหรือว่าอยู่ที่จุดเริ่มต้น เออใช่อยู่ที่จุดเริ่มต้นนะอีกสี่ชิ้นนะครับท่านผู้ชมสี่ชิ้นห้าชิ้นนะหนึ่งสองสามแล้วตัวนี้ สี่นะครับสี่ ห้า อ๋อไม่อันนั้นเป็นซากเน่าแน่นอนเลย <coughs> อันนี้เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ช่องเล่นชื่อเกมนะครับ ติดตามให้กำลังใจเขาด้วยนะครับท่านผู้ชม สวัสดีไปละบ๊ายบาย The Fat โอ้ย โอเค